เรื่องวุ่นๆของวัยรุ่นสองนาง รับจ้างเป็นพี่เลี้ยง เกริ่นหัวไว้อย่างนี้หลายท่านอาจนึกได้ว่าหมายถึงใคร เป็นใครไปไม่ได้นอกจากหนูหวิ่นสร้อยสุวรรณาผู้รับบทพี่เลี้ยงน้องเวหาแสนทรัพย์ลูกหล่าแม่ด้วน และสาวน้อยคู่กันโตมาด้วยกันคือหนูฟ้าใส เป็นพี่เลี้ยงน้องกาวใจลูกสาวแม่บุษบา ในขณะที่หนูหวิ่นสร้อยสุวรรณาเป็นพี่เลี้ยงน้องเวหาอยู่นั้น แม่คิ้วขาวได้มาขอหนูฟ้าใสไปอยู่ด้วย เพื่อรอเลี้ยงน้องที่จะเกิดใหม่ แม่ฟ้าใสจึงหายไปจากโขลงแม่บุษบาไปอยู่กับแม่คิ้วขาวอยู่พักใหญ่ ก่อนจะกลับมารวมกันอีกครั้งตอนแม่คิ้วขาวให้กำเนิดลูกน้อย จะพาท่านผู้ชมมาดูเรื่องวุ่นวุ่นป่วนป่วนของสองพี่เลี้ยงกันสักหน่อย ย้อนไปเมื่อวันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2567 เราพบโขลงแม่ด้วนออกมาลงโป่งใกล้ชายป่า อยู่ไม่ห่างจากลานต้นมะม่วงข้างศูนย์วิจัยนัก ในโขลง เราพบแม่ด้วน แม่บุษบา แม่หางทองพร้อมลูกพลายน้อย และแม่คิ้วขาว สิ่งที่สร้างความตื่นเต้นให้แก่เราคือช้างน้อยเกิดใหม่ ซึ่งภายหลังก็รู้ว่าคือลูกแม่คิ้วขาว ซึ่งน่าจะเกิดมาหลายวันแล้ว เพราะวิ่งเล่นกับพี่ๆเก่งแล้ว แอดมินใช้เวลานั่งดูคลิปวันที่ 24 นี้หลายรอบมาก กล้องก็ตั้งค่าผิดไม่ได้เป็น 4K แต่ก็ได้เห็นอะไรบางอย่าง แม่คิ้วขาวปล่อยลูกน้อยหูแหว่งอยู่กับหนูฟ้าใสและหนูวิน ส่วนคุณแม่คิ้วขาวก็ไปลงโป่งกับลูกสาวคนโต เรื่องวุ่นวุ่นจึงบังเกิด ไม่รู้เกิดอะไรหนูฟ้าใสและหนูวินจึงพาน้องวิ่งไปวิ่งมา รวมทั้งน้องเวหาก็วิ่งกับพี่เขาด้วย ในวันนี้ลูกแม่คิ้วขาวแผลฉีกขาดที่ใบหูยังมีเลือดไหล มาดูจังหวะวุ่นวุ่นกันบ้าง ในคลิปเริ่มด้วยแม่ด้วนยืนอยู่ใต้ต้นไม้ มีลูกช้างเกิดใหม่ เป็นลูกแม่คิ้วขาวอยู่ข้างๆ มีหนูฟ้าใสซึ่งถูกแม่ด้วนบังดูแลอยู่ หนูกาวใจก็อยู่กับพี่ฟ้าใสด้วย หนูวินพาเวหาไปวิ่งเล่นแล้วกลับมารวมกับน้องฟ้าใส สองพี่เลี้ยงพาน้องหูแหว่ง น้องเวหา น้องกาวใจและลูกสาวโตแม่คิ้วขาวเดินไปทางขวา แม่ด้วนยังคงนิ่งอยู่ที่เดิมไม่เคลื่อนไหว สองพี่เลี้ยงพาน้องเวหาและหลานหูแหว่งย้อนกลับมาทางซ้าย ยังเห็นว่าฟ้าใสเอางวงจับหูหลานน้อยหูฉีกเป็นระยะระยะ ส่วนกาวใจนั้นกลับไปหาแม่บุษบาแล้ว ลูกสาวคนโตแม่คิ้วขาวไม่ตามมาด้วย สองพี่เลี้ยงพาเวหาและหนูน้อยหูแหว่ง วิ่งเหมือนหนีอะไรมาลงโป่งที่กุญชรกินอยู่ กุญชรต้องออกจากโป่งด้วยความงุนงง แม่นหยังวะ หรือจะมีหมีขาประจำอยู่แถวๆนั้นทำให้พี่เลี้ยงตกใจ พาหลานน้อยวิ่งกลับไปหาแม่ด้วน พร้อมร้องเตือนภัย แม่พังทั้งหลายต่างก็ดาหน้ามาล้อมหน้าล้อมหลังลูกช้างเอาไว้ เสียงร้องลั่นป่า หมีหรือหมาในก็คงจะเพ่นปาราบไปแล้ว ต่อให้เป็นเสือก็ไม่กล้าต่อแย ก่อนเหตุการณ์จะสงบลง ตอนนี้แม่คิ้วขาววิ่งกลับมาหาลูกแล้ว คอยเอางวงจับหูลูกน้อยเป็นระยะระยะ ส่วนกุญชรเป็นพลายขอบโขลงไม่ยุ่งอะไรด้วย จะป่วนอะไรก็ป่วนกันไป ก่อนโขลงจะพากันเดินออกจากโป่งข้ามถนนไปฝั่งตะวันออก โดยแม่คิ้วขาวและหนูฟ้าใสสลับกันจับใบหูช้างน้อยเป็นระยะระยะ อาจเป็นการห้ามเลือด หรือรักษาตามวิธีของช้างป่า ข้ามมาอีกฟากของถนนลูกแม่คิ้วขาวไปอยู่กับแม่แล้ว เรื่องวุ่นวุ่นกลับมาเป็นเรื่องของหนูกาวใจ ที่งอแงเพราะแม่ไม่ยอมเข้าป่า ด้วยเหตุว่ายังไม่ได้กินดินโป่ง ทำเอาพี่เลี้ยงสองนางหนูฟ้าใสและหนูหวินรวมทั้งกุญชรด้วย ต้องมาคอยดูแลหนูกาวใจ มารับน้องเข้าป่า เพราะแม่บุษบาจะลงโป่ง กาวใจตามพี่ๆเข้าป่าไปแล้วแม่ก็ยังไม่ตามไป ก็ป่วนให้พี่ๆมาตามแม่ให้อีก แต่พี่ๆคงไม่กล้ากับผู้ใหญ่ได้แต่ปลอบใจน้องแล้วก็พากลับเข้าป่า ช้างพังในโขลงมีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันช่วยกันเลี้ยงลูกเลี้ยงหลาน คอยปกป้องคุ้มภัยให้กันเสมอ โดยเฉพาะสองสาวฟ้าใสและหนูหวินสร้อยสุวรรณาเป็นตัวอย่างให้เราได้ติดตามพฤติกรรมช้าง กับการเป็นพี่เลี้ยง ฟ้าใสและหนูหวินตัวพอๆกัน ถ้าหันหลังมาให้ดูหาง ถ้าหางงอคือหนูหวิน ถ้าหางตรงคือหนูฟ้าใส แล้วเราก็พบว่าพี่เลี้ยงสองนางก็มาทำหน้าที่ร่วมกันอีกครั้ง คราวนี้เป็นลูกแม่หูรูเล็ก มาปรากฏตัวในวันที่ 14 พฤษภาคม 2567 งานพี่เลี้ยงเด็กน่าจะรายได้ดี แม่หูรูน่าจะรวย ก็เลยจ้างมาทั้งสองนางเลย ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟัง สวัสดีครับ